ครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ My Boy Channel นะครับ แฮลงคลิปจะไหลคลิปไหลมงบอกงกะ
ยิงไทยเนี่ยดูก่อน
วันนี้เราจะมาเล่น หมวดชีวิตรอดกันนะครับ
แล้วเขียนมันลงยูทูบไปควาย
ก็เนี่ยละลง
ลงละ
เออกำลังถ่ายลงเนี่ย
เลี้ยวเท้าบอกแล้ว gameplay พี่
อ๋อก็เป็น Minecraft ภาค 11.1 เนาะ ไม่อยากจะ
มันพ่อมีนั่นแหละครับ
รู้ เหตุผลที่เธอกลับ โอ้ เสียงดังจังเลยสัตว์เอ้ย ก็ ขออภัยด้วยครับที่พูดคำหยาบนะครับ
ไอสารมึงทุน
ใครไม่ชอบก็ ก่อไปได้เลยนะครับ โอ้ทำไมมันมืดเร็วจังวะ กูกำลังเล่นตอนนี้เอง เดี๋ยวเราจะไปเล่นเซิร์ฟอื่นกันก่อนนะครับรอจนกว่ามันจะเช้านะครับ
เร็วเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูรอมันเร็ว
ไม่อยากจะรู้เหตุผลที่เธอกลับ
เขาลูกเขาเล่นเร็ว เนี่ย
ไป ไม่มีคุณค่าเกินไป ก็ไม่เจอกันนานนมโตเป็นดอกมันเวอร์กันนะน้องเอ๋ยที่รักฉัน
โอ้ง่ายเกต
โอ้
ขวานเราสามารถดึงกลับมาได้นะขวานเรา เป็นไงเท่ไหม โอ้
โอ้
สุดยอด
ง่ายเกต
เอ๊ะบอย
ไม่ใช้เลยดีกว่า
ออกแล้วบอยครับ
ให้ไปเชียร์ลุงจะมีโอกาสตามกวางไปต่อไป
เปลี่ยนภาษา
ใครที่ชอบช่องผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้นะครับ
สับตะไคร้
กดไลค์กดแชร์กด
ช่วยช่วย
subscribe
อันนี้มันเหมือนจะจืดฮอนเดิมจืดเกตชิวหมู
ผมไปปากหมา
อยากขาย
ลายไหลด้วยแมว
กูอยากขาย
ถ้ามีเบสนะเมื่อกี้
ช่วยช่วยช่วย
มึงได้เล่นพีบีบอก
ช่วยช่วย
เปลี่ยนภาษาไปได้บุย
มานี่มานี่
ไม่ทันตีเร็วไป เดี๋ยวตีเร็วไป
ตีเยอะนะเก๊ ไอ้ที่แม่งนะเก๊
ไอ้โมงย่อมคือ
ออกมาบ่ได้แหมโอ้ป้ามึงครับแม่เลย ป้าทั่ว ลงไปเอาทานกันครับ
ไฟไฟเหรอ
ต้องคาบก่อนต้องคาบก่อน
อย่างนี้แหละ ตีหำจะเบ้ยเฟ้ยเฟ้ยโอเคเกือบไป
ไฟ
อันนี้มีการปล่อยอันนี้โดนแล้วเสียเลือดไปโดนมันพยายามกิ้งหลบ
ได้แล้ว
เว้นระยะห่างเอาไว้
ต่อไปเราจะเอากล่องคาบวางก่อนนะครับ
ดีมากนม
โอ้ลืม
ไม่ตายเข้าไป ปลาคอนปลาขวานไปติดหน้า ยอดจ้า
ลงเหมืองกันเลยนะครับ
จอยกับบะหมี่ เจ้าแทน
ไอ้กำลังมาขุดทานเนี่ย
โอเคอัพ
อันนี้มันจะมีวันต่างอะเพราะว่าไอ้ปิดหมด
ลูกจะต้อง
เอ๊ะแม่งทานมีหน่ะหมด เอ้าค้างแล้ว เด้งเห็นแล้วครับเด้งครับ
เอาแล้ว
จ่ายครับจ่ายจะหมดเวลาแล้วครับจะไปเล่นพีบีแล้ว <coughs> คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้ครับบัจเจแก
มันมาก น้ำเลือดไหล ปิดฝาขวด
ดังพริ้งเลยเนาะเฮ้ย
เอากดโอรัวๆไว้ตอนนี้บอกโอรัวๆต้องเล่นอยู่นะเนี่ยกดโอรัวๆเนี่ยกดอยู่เนี่ย
แสงมามีครับไปเปิดแสงกันครับ ครับได้แล้วครับ
โอเค งั้นเรา finisher เองก็ได้
เออเหมือนได้ดูเสียง
finisher เองก็ได้ไป ออกจากที่นี่ดีกว่า ไป
สักเกมบ่มีสักเกม
เก็บธนูด้วยไป
เดี๋ยวโอ้ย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 
โอ้เป็นอย่าง gameplay ที่ยอดมากเลยแบบว่า real time ทุกอย่างเล่นเองหมดเลยนะ
เราจะไปเหมืองอื่นก่อนนะครับ
เล่นอยู่เนี่ยบอกไว้ก่อน
โอ้ sorry sorry
ไม่เป็นไรลูกเสียเลือดไปเยอะ
sorry sorry ปักปักเสกหมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับ พอบอตั้งแต่ได้หมอมานั่งสองหมอกุ๊กกักกุ๊กกัก
ว้าเก็ตให้เกียนเก็ต
พี่เล่นอยู่นี่เลย
จะเนี่ยแห่กันเนี่ยได้หรอ
โอ้
แห่เป็นคนตอบจ้ะเนี่ย
มีการ เก็บค่าประสบการณ์ด้วยผมอยากจะว่า
เฮ้ยไอ้หมูไอ้หมูให้แก
จบคลิปอ่ะ จบคลิปเนาะ
ยัง
จบคลิปแล้ว จบไปเล่นพีบีแล้วน้อง
ต้อง
ไม่
พีบีเดี๋ยวก็เล่นจ้ะ
มาจะได้เกม
โอ้
แม่สอนลูกแม่
ที่เขาเรื่องแม็ก
วิธีการล่ามาแล้วสิ
โทรศัพท์คนเครื่องคนเครื่อง
เดี๋ยวดูกับพ่อเนี่ยเดี๋ยวอยู่เคโตสเนี่ยเดี๋ยวผมฆ่าเป็นไม่ต้องห่วง ใช่ไหมอยู่กับช็อปเปอร์อยู่กับเคโตสเนี่ย Dangerous is my middle name ใช่ไหม
แป้งทอดกันไป
ใช้ธนูดีกว่า
เอ๊ะ
อย่างทอดมันได้น้อยเดียวอะ
12อันกันดู
ให้เราเล็งเป้านะผมนะเล็งตูดใช่ไหมไม่ได้เนาะต้องเล็งที่หน้ามันเนาะแล้วก็ต้องยิงที่ตัวมันถึงจะตายเนาะ
อันเก็บนี่มา
แกน่ะส่งอีบิส
ยิงตูดมันไม่ตายโอเค ง้างครับ
ที่มาหาผม
แขน
เห็นไหม
ผมดู YouTube เอาผมบ่
เราสั่งให้ลูกเรายิงแล้วลูกก็ยิงสมจริง
โหลดมา
ตอน
โหลดเกมใน
มาก
นี้เราหนีแล้วครับ
YouTube ก็ได้เหรอ
แหมเรียบร้อย
อืมเข้าท่า
พื้นที่นมวอนมไป
มา นะครับ
ไอ้เจ๊
ดูอีกนัก
ประสบการณ์ด้วยเยี่ยม
ใน YouTube นมกันอันเนี้ย
เออองอยู่ YouTube เถอะ
ดีมาก
ไม่ใช่
เดี๋ยว
มันมีกระโดดคอมโบมันภาคมาก่อนไงมันออกอารมณ์แบบ
เดี๋ยวบอก นมเนี่ย
ไอ้เจ๊
สไตล์แบบ
บันทึกใน YouTube น่าเกิน
เอาเนื้อไก่แกมาเว้ย
เนื้อเรื่อง
แต่ผมว่านมบันทึกใน YouTube น่าเกิน
เอาเนื้อไก่มา
มันลบ
โอ้โหสองครั้งตายแน่นอนครับไก่ตัวนี้
นมโหลด ว่านมอันนี้น่า
มีดมา
เอาอยู่ไหนละ
เกิน
แทงเลย
สองครั้งเหรอสองครั้งเหรอ
พ่อไม่แทง
คิดว่ามึงจะรอดเหรอ
เราต้องแทง
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครอ่ะ
นะเรื่องมีครับเฟียวต้อแต่กี้เก็บฟังเพลงก่อน เปิดฟัง
เปิดเพลงอันนี้เปิดเพลงอันนี้ไอ้หมู
เออมันฟังรอบเนาะ
รู้ไม่รอรู้ไม่รอ
แน่ลม ในวันนี้ก่อน
เออมันจะรู้ไม่รอว่าเขาว่าอย่างว่าช่วยกอฉันทีอะ
ฟังเพลงนี้ก่อน
มัน
ซิงเกิล
ม้วน
หาย
ที่สอง
นี้มันมีวันตาแน่นอนครับ เอาเพลงช่วยกอฉันทีอะ
ฟังเพลงก่อน เก็ต
ฮะ
เริ่มเฮฟเฟียวต้อ
เออ
ไอ้ปิ้งไหนปิ้ง
นิดเดียว
นี่
เอาแล้วแห่ขึ้น หมอหาเอาแห่โพสไปหาหมองแล้วบ่
แล้วมึงแน่ที่คุยมันตั้ง
โอ้ยเล็ก
อ๋อ
จำได้ป่ะ
ให้ดูบอก
เฮ้ยปลาเล็ก
เขาบอก
แล้วก็โคยโคตรตั้งเลย
น้องเคยดูแล้วจีแพตตี้มึงเปิดให้ดูอ่ะ
ในคอมหันในนุบในคอม
เล็ก
เฮ้ย
เล็ก
ในห้องคอม
ไม่ต้องใจพี่เก๊กหินนะ เอ๊ะ เออ เอาขอคูณหินก่อนนะ สามออนนอหินอะ เฮ้ยเสียเลสไปกองหนึ่งไปได้แล้วป่ะ
<laughs> จำได้ป่ะที่มึงเปิดให้ดูอ่ะ
แล้วมาเอา
อ่า จำมาค่อยได้
part หน้าถ้าใครอยากดู part หน้า part ที่สองต่อ
ไอ้เป้งกะ
โอ้ กองข้ามหามาแล้วนี่ป่ะ
แสดงเห็นหนัง มันนี่ไอ้มองว่ามันแบบ
ให้เขานึกว่าจะเต้นที่ไหนพี่ส่งกับมาเต้น
อีส้มกับจิเต้น
แน่
นี่ตอนนี้ดูแล้ว
กี่นาทีไป3 นาทีเช้าก็ไปเลย
โอ้ยเล็กแม่งน่ายิบหาย
เริ่มแรกเองเพลงมันม่วนนะแม่ เออ
ม่วนอะเพลงมัน
เล็กกะ
เล็ก
เคี้ยวม่วนนะ
ม่วนอะโอ้ยปานะ
ไอ้แกตายเลย
ถ่ายก้อนสุดท้ายแล้วนี่นะ
มือเราไปซ้อมเต้นรอบอ่ะ
ได้ละ อู้มันต้องปล่อยอ่ะมั้ง
ขอไปเต้นแล้วแก
มาเต้นแล้วอีส้มบอกแล้วนี่
เออ รู้อะไรนะ
ถ้าถามว่าพี่ส้มจะเต้นหรือมันบอกว่าเออมาเต้นแล้ว
เต้นจริงเลย โอมไปดูแล้วมั้งที่ควยมันตั้งโคตรยาวค่ะรวมเลย
โคตรยาว
ดาบเล็ก
นี่แกสมมุตินะโม ไอ้โมว่าไอ้เป้สมองเอ๊ะไอ้เป้แสดงหนังหมูเสื้อ ใหญ่
เป้ง มาแสดงหนังแล้ว
นั่นน่ะชอบเริ่มแรกเลยนะ เอามาเลย เนี่ย
หมอช่วยก่อฉันที
เดี๋ยวให้ชอบเริ่มแรกมัน อันนี้มึงเหรอนี่เกี่ยวกับฟังเดือโคตรม่วน
ผมจะมาแปลงบ้านนะครับหมอ
เริ่มแรก ดีเลยนี่ ต้องมีเพลงด้วย
เอาตายเลย เด้อ
ครับตอนนี้ครับมาครับเพลงแดงครับ เดี๋ยวผมเอาชอบเพลงแดงว่ะ
โปเกมอนอะโปเกมอนอะ
เดี๋ยวเราดูหนังนี่เนาะนี่นะ
เราเฟียเราตอนอะ ให้ดูเป็นจบเลยนี่
ใช้ฉาก
แม่เคยดูแล้ว
ของเกม Drakengard ภาคแรก ส่วนเกม NieR เนี่ยจะใช้ฉากจบของ Drakengard E ก็คือเหมือนกับเป็นจบแบบ Alternative Universe
อีกสักครู่ก็ผมก็จะจบคลิปแล้วนะครับ
เนี่ยซึ่งสองจักรวาล
เพราะว่าไม่มีเวลาเล่นนะครับ
แยกกันเลยนะไม่ค่อย
ต้องไปเล่นเกม PB อีก
พูดถึงกันและกันนิด
นี่มันที่ไหน
การพูดถึงตัวละคร
เกตทอส
นั่นเป็นหรอ
นะว่าไป นะซึ่งเกม NieR Automata
วัดโลดคนเดียว
ก็ใช้ฉากจบ Ending B ของเกม NieR นะผมนะ
คนเดียว
แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยอ่ะกลับมาเรื่องของเกม
ทานมากครับพ่อแล้วเนี่ย
เกม NieR เนี่ยเกม NieR ภาคแรกที่เราเล่นเนี่ย
ตา
เวอร์ชันก็คือ NieR Gestalt
ผมเนี่ยลบอาหารนอนอาหารเกม
ภาค Gestalt ขายกับ
บอกเป้าเนี่ย
โคตร
จะเป็นตัวละครเอกจะเป็นคุณลุงเป็นพ่อของตัวละครเด็กเด็กตัวเด็กผู้หญิง
มากมาก
เวอร์ชันเลติก้า
ให้เกตด้วย
ซึ่งใช้ตัวละครพี่ชายนะครับผมนะเป็น
ให้เกต นี่แกบอกให้ไหม
โคโยตี้เกต
มึงมาเล่นหน้านี้
แต่ก็จะมีเหมือนกับเป็นแผ่นภาษาอังกฤษซึ่งเป็นการแฮกซึ่งไม่เล่นเกมแฮกอยู่แล้วจริงไหมเราก็ต้องยอม
ไปจ้า
เกสตาไป
เดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้วอ่ะ12 นาที
เล่นไหม
คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่ยาวนานที่สุดนะครับ
ภาคไหนภาคนั้น
10 นาทีอยู่นะครับ
เริ่มกันเลย intro มา
เดี๋ยวเราเอากองข้าวก่อน
น่าเป็นน้องนาทีเนาะ
ผมเลย เราต้องฟังเพลงเพลงเดียวแบบเล่นเดียว
เป็นท่อที่สอง
ทอดมีไหน
ชี้แคบชี้แคบโดนเลยนี่
ผ่านทอดให้มีไหนเนี่ย
รอชิ้นแคบแล้ว
เนี่ย
อันได้เหรอ
แล้วอันนี้มันยังแคบไม่ได้เหรอ
ชิ้นแคบได้แล้วนี่เหรอ
อ๋อต้องรอให้ทอดหมดเนี่ยนี่นะทอด18อัน นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้จับ64อัน เนี่ยคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็เป็นการจบคลิปแล้วนะครับ
ว่า